สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ทุกคนเด้อ มื้อนี้เฮาอยู่หน้าหมอชิตเด้อพี่น้อง กันมาส่งของกลับบ้านพี่น้องเอ้ย อยู่ทางหน้าหมอชิต ไป เฮาไปเบิ่งทางในกันเลยพี่น้อง ว่าทางในมันสิมีหยังแหน่ คนสิหลายบ่หรือสิน้อยพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง พี่น้อง <laughs> สาวชอบงามแท้ งามงามพี่น้อง เฮาเข้ามาทางใน นี่เลย ไม่ใช่ หมอชิตเด้อพี่น้องเด้อ เมือบ้าน ฮอดบ้าน ทางไหนออก รถสิออกแล้ว
ประกาศเรียนผู้โดยสารที่สำรองที่นั่งไปลงมุกดาหารกับบริษัทบุษรินทัวร์ กับรถคันหมายเลข 927-13
ออกประตูเลย
เที่ยวเวลา 18 นาฬิกา กรุณาติดต่อขึ้นรถที่ชานชาลา 59 เวลานี้ด้วยครับ เรียนผู้โดยสารที่สำรองที่นั่งไปลงมุกดาหาร
ออกมาข้างนอกเลยพี่น้อง มานี่ สวัสดีพี่น้อง วันนี้อยู่หมอชิตเด้อ นี่เฮาอยู่หมอชิต หมอชิตนะ รถกลับบ้านพี่น้องเอ้ย คนหลายหลาย
ผู้โดยสารเดินทางไปพะเยา พาน เชียงราย แม่จัน แม่สายนะคะ เที่ยวเวลา 18 นาฬิกา
คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอาเก่าบ่
ไปรถเมล์เหรอ เออ ทัวร์สิออกกันได้พี่น้องเอ้ย หมอชิต 2 เห็นบ่พี่น้อง รถจะแม่นว่าหลาย หลายคักหลายแน่ โอ้ย รถหลายเลยพี่น้อง เหยียบรถเขาเลยเนาะ คนหลายขนาดเลย หลายหลาย
ไปที่เขาบริการ
เห็นคนกลับบ้าน จะกลับบ้านพี่น้องเอ้ย บ้านนี่ คนหลายหลาย ไปเบิ่งข้างในเด้อพี่น้อง ว่าคนสิหลายบ่ข้างใน คนกลับบ้านหลายหลาย โอ้ คนหลายเด้พี่น้องเอ้ย กลับบ้าน ทางเข้าทางออกได้นี่ พุ้น ผู้ฝั่งนั้น ประตูออก โอ้ย ประตูเข้าเลยนะ เห็นบ่ หลงทางเนาะ โทษ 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 มันประตูออกเลย
กรุณาติดต่อขึ้นรถที่ชานชาลา 59 เวลานี้ด่วนครับ เรียนผู้โดยสารที่สำรองที่นั่ง
ออกมาข้างนอกเลยพี่น้อง มานี่
เที่ยวเวลา 18
อยู่ข้างนอก
กรุณาติดต่อขึ้นรถที่ชานชาลา 59 เวลานี้ด่วนครับ
อันนี้บรรยากาศอยู่ข้างนอกพี่น้อง ด้านหน้าประตูเข้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศข้างนอก คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเห็นหมอชิตเลยอยากกลับบ้าน แหม เสียงนกมันหลาย งามบ่พี่น้อง นี่หมอชิต 2 หมอชิต 2 เลยพี่น้องเด้อ ป๊า นกพี่น้อง นกคือมาหลายแท้
มามื้อนี้ก็ได้เสื้อตัวนี้ ไปฮะ
ตอนนี้เฮาอยู่หน้าหมอชิต 2 นี่พี่น้อง เฮาสิกลับบ้านแล้วพี่น้อง บัดนี้ส่งของแล้วล่ะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ช่องบ่าวยมสะหวันสีทองเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง